แต่ว่าถ้าจะให้แม่นๆชัวร์ต้องใช้ตัวนี้ อุปกรณ์นี้ ถึงจะบอกได้ว่าท่านเป็นคนธาตุอะไร นะคะในตำรามีตรงนี้นะคะ อันแรกค่ะ
ธาตุนี่มันสำคัญยังไงคะ
ธาตุ อธิบายเป็นภาษาวิทยาศาสตร์ธาตุก็คือสิ่งที่พ่อแม่ให้เรามาก็คือ ดี เอ็น เอ อ่ะง่ายๆนะภาษาวิทยาศาสตร์ ดี เอ็น เอ ที่พ่อแม่ให้มามันไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้คือธาตุเจ้าเรือน นะคะธาตุเจ้าเรือนคนที่เกิดตุลาถึงธันวาตุลาพฤศจิกาธันวาเป็นคนธาตุดิน นะคะอันนี้เป็นเป็นกลางๆนะเป็นกลางๆบอกแล้วถ้าจะให้เป๊ะต้องมาดูตรงนี้ วงกลมวิเคราะห์ธาตุเจ้าเรือนไอเนี้ยเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เถียงไม่ได้นะคะ คนธาตุดิน คนไหนที่เกิดเดือนนี้ยกมือขึ้นยกมือขึ้นเก่งมากเป็นคนที่ สุขภาพแข็งแรง เจ็บป่วยได้ยาก นะคะแต่ขอโทษทีเวลาป่วยแล้วไปไวแล้วนะคะ นะคะเพราะว่าธาตุดินเกสาโลมานะคะทันตาปอดตับไตอะไรทั้งหลายแหล่นี่คือธาตุดินทั้งหมดเมื่อมันพังคุณจะอยู่รอดไปสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนธาตุดินเนี่ยโชคดี คือป่วยง่ายป่วยไม่ง่ายแต่ว่าถ้าป่วยแล้วไปไว นะคะนะคะเป็นคนที่มีนิสัยสุขุมรอบคอบ อาหารเนี่ยอาหารที่ถูกกับตัวคุณนะคะต้องมีรสฝาดหวานมันเค็ม ฝาดหวานมันเค็มนะคะถ้าคุณเกิดธาตุดินแล้วคุณก็ชอบกินเปรี้ยวจี๊ดกินขม ก็มีส่วนทำให้ระบบภายในคุณแปรปรวนได้ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะกินอาหารให้ถูกกับธาตุของตัวต้องพยายามกินฝาดหวานมันเค็ม นะคะ ต่อไป ธาตุดิน น้ำกรกฎาถึงกันยายนอ้าวกรกฎาถึงกันยายนยกมือขึ้นยกมือขึ้นโอ้เยอะจังเลยคนธาตุน้ำคนธาตุน้ำนี่จะใจดีผิวพรรณแจ่มใสผ่องพรรณผ่องผิวดีนะคะ นะคะเป็นคนใจดีใจอ่อนเฉื่อยชาเย็นเย็นเหลือเกินนะคะเพราะฉะนั้นต้องกินอาหารรสเปรี้ยวและขมนะคะธาตุน้ำ นะลมธาตุลมธาตุลมนะคะเมษาถึงมิถุนายนเมษาพฤษภามิถุนา นะคะเป็นคนธาตุลม เป็นไงคะยกมือขึ้นใครธาตุลมโอ้เนี่ยธาตุลมเนี่ยน่าเป็นห่วงน่ากังวลรวมทั้งตัวดิฉันด้วยนะคะขี้อะไรทั้งหลายแหละก็จะมาลงอยู่ตรงนี้แหละขี้โกรธขี้งอนขี้อะไรก็ไม่รู้หลายขี้นะคะเป็นคนนะคะเป็นประมาณนี้ผอมผิวบางนะคะแต่ดิฉันโชคดีหน่อยดิฉันมีธาตุน้ำด้วยก็เลยผิวพรรณเป็นอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นนี่แหละ นะคะ นะคะ ก็ อยู่ที่พี่กินอะไร พี่กินอาหารและอาหารกินพี่อ่ะแค่นั้นแหละนะคะธาตุลมคนธาตุลมเนี่ยพออายุเยอะๆตามตำรับไทยเนี่ยคนที่อายุ สา ยี่สิบสามสิบสองขึ้นไป นะคะถือว่าเป็น ปัจฉิมวัยแล้วนะ ปัจฉิมวัยคือแก่แล้วนะ นะคะพวกนี้จะมีปัญหาเรื่องลมมากและจะมีอะไรอ่ะหน้าฝนนี่แหละ จะมีป่วยไม่สบายง่ายเหลือเกินพวกธาตุลมเนี่ยก็บอกแล้วลมเพลมพัดน่ะนะคะพอฝนมาเดี๋ยวก็เป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่นะคะแต่เป็นคนที่มีจินตนาการสูงให้กินอาหารพวกนั่นแหละไอ้เครื่องต้มยำต้นโน้นนะนะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนะคะกินข่าตะไคร้ใบมะกรูดทั้งหลายแหล่นะคะพวก พริกไทยนะกินที่พวกเผ็ดร้อนไม่ใช่กินพริกนะเผ็ดร้อนรสเผ็ดร้อนมันจะช่วยขับลมที่มันค้างค้างในร่างกายพวกนี้เนี่ยจะปวดจะเมื่อยจะขบจะเป็นอาการมากกว่าใครเขาพวกรู้ดีเพราะว่าตัวเองเป็นคนธาตุลมนะคะสุดท้ายดินน้ำลม ไฟนะคนธาตุไฟใจร้อน ใจร้อนหงุดหงิดกินเก่งหิวบ่อยไม่อ้วน นี่คือกลางๆนะคะแล้วก็อาหารที่ควรจะทานคือรสเย็นรสจืด นะคะรสจืดรสเย็นอย่างเช่นฟักแฟงแตงกวาทั้งหลายแหล่นั้นมันเย็นนะคะก็ทานพวกนั้นได้นะคะที่เหลือไปอ่านในตำรานะคะโอเคผ่านได้ไหมคะ หน้านี้อ่าผ่านเหลือเวลาอีกนิดหน่อย สมุนไพรนะคะ รสชาติอาหารประจำวัน อืม ตื่นเช้ามานะคะอาหารที่จะที่เราควรจะทานคือรสเปรี้ยว รสเปรี้ยวนะ ในในตำราไม่มีอันนี้เสริมเสริมนะคะรสเปรี้ยวเคยไม่ตื่นเช้ามา ขืดขาดขืดขาดเหมือนมีเสลดพันอยู่ในคอมีอะไรปะจำไม่นะเป็นเรื่องปกตินะคะเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเวลานั้นเวลาหก หกโมงเช้าถึงสิบโมงเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ธาตุลมกระทำโทษไอ้ถ้าไอ้ธาตุน้ำกระทำโทษต้องกินเปรี้ยว เพื่อไปลดเสมหะเสมหะในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงเสลดหรืออะไรนะหมายถึงน้ำ ที่อยู่ในร่างกายเรา นะคะเพื่อจะช่วยทำให้เสมหะเราอ่อนตัวแล้วมันก็ออกมาได้ นะคะอันนี้คือเช้าให้กินรสเปรี้ยวเป็นไงคะเรา กินอะไรมั่งเช้า มะนาวบีบใส่ไข่ดาวโอดีมากเลยนะคะให้กินรสเปรี้ยวกลางวัน อาหารมื้อกลางวันให้กินรสจืด จืดเป็นไงคะโอ้น้ำพริกกะปิอร่อยมากยั้งใจไม่อยู่โอ้โหสองจานเบิ้ลอีนี้แหละพอบ่ายมาเออเออลมฮะลมตีนะคะ ช่วงเที่ยงให้ทานรสจืด แล้วก็ตอนเย็นถึงจะทานเผ็ดร้อนน้ำพริกเอาไว้ทานมื้อเย็นโอ้โหแล้วอ้วนแย่เลยสิเนาะ ก็ไม่เห็นจะยากเลยกินแค่ข้าวไม่ต้องกินเอาผักมาก็ลวกลวกลวกผักสดผักแล้วก็จิ้มน้ำพริกกินไปไม่ต้องกินข้าวแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละไม่จะยากเนาะ เป็นไงคะอาหารสามมื้อทานให้ถูกกับ เวลานะถูกกับมื้อนะอ่า มีคำถามไหมคะ มีไหมรู้สึกจะเป็นแผ่นสุดท้ายแล้วมั้ง หมดแล้วนะคะ
อาจารย์แล้วแล้วมันจะเวียนยังไงฮะในแบบ หมายถึงว่าสมมติว่า
ค่ะ
คืออย่างอย่างสมมติเดือนเงี้ย
ค่ะ
เดือนเดือนหรือเจ็ดวันเงี้ย
ค่ะ
คือคือ
คือพยายามให้มีรสที่บอกเนี่ยเช้าเปรี้ยวกลางวันจืด เป็นตัวหลักเยอะๆสมมติว่าเรามีกับข้าวสามอย่างก็สองอย่างให้ออกรสเปรี้ยว อืม อะไรก็ได้มันเปรี้ยวให้มันเปรี้ยวเข้าไว้นั่นแหละไม่รู้อะไรมันเปรี้ยวๆนั่นแหละเขาเปรี้ยวเอาไว้เพราะมันจะช่วยเรื่องของเสมหะ นะคะเออนั่นน่ะโอ้โหข้างบ้านเขาเห็นไอ้ยายคนนี้ทำไมกินมะม่วงแต่เช้า ต้องแอบแอบกินหน่อยนะคะ โอเคนะคะสมุนไพรมีคำถามไหมเพราะเราจะไปเรื่องนวดแล้วนะมีไหมคะ มีไหม นะคะ ก็ต่อไปเรื่องของนวดไทย นวดไทยเนี่ยเรียนมาตั้งสี่ร้อยชั่วโมงให้สอนครึ่งชั่วโมงอ่ะโอ้ยอะไรจะขนาดนั้นนะคะแต่เอกสารที่แจกให้สามารถอ่านแล้วปฏิบัติได้ นะคะก็เราจะขอ เอาเป็นว่าเส้นที่สำคัญนะคะ ทีนี้จะคุยเรื่องนวดไทยเราต้องรู้ว่ามันมีกี่นวด นะคะ นวดนี่มีสอง สองหรือสามแบบนะคะ แบบที่หนึ่งเขาเรียกว่านวดเฉลยศักดิ์ เฉลยศักดิ์ นะคะอันนี้หรือว่าวัดโพนะคะเฉลยศักดิ์เนี่ยเป็นการนวดสำหรับบุคคลทั่วๆไป สมัยโบราณนะคะคนทั่วๆไปศอกเข่าได้หมดทุกอวัยวะนะคะได้หมดเลยนะคะเห็นไหมแปลงร่างแล้วเนี่ยเตรียมสอนนวดนะคะ นี่คือเฉลยศักดิ์ต่อไปนวดราชสำนัก ชื่อมันก็บอกแล้วนะสำหรับนวดเจ้านายในวังทั้งหลายแหล่ นะคะต้อง อะไรนะคะ อกแอนแขนตรงได้องศาหน้าได้องศาก็จะต้อง นี่นะคะท่าการนวดแล้วนั่งพับเพียบปลายเท้าต้องอยู่ปลายเท้ากับลูกค้าห้ามอยู่บนศีรษะอ่ามีข้อแม้เยอะแยะหมดเลยใช้ได้แค่เนี่ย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 แค่นี้เองนะคะอย่างอื่นใช้ไม่ได้อ่ะนะคะนะคะนี่คือนวดราชสำนักอีกอันก็ไทยสัปปยะ คือเอาอโลมามาบวกกับไทย มาแก้อาการกันนะคะไทยสัปปยะ นะคะ สัปปายะสอเสือมหานากาศปอปลาสองตัว double ปอปลาแล้วก็สระอายอยักษ์สระอะสัปปายะ นะคะ อันนี้นวดทีนี้ก่อนจะนวดเป็นก็ไปอ่านตำรานะแต่ว่าจะบอกแนวเส้นให้ก่อนนะคะในนั้นก็จะมีเรื่องของแนวเส้นจุด จุดเนี่ยให้เข้าใจว่าจุดนี่คือตัวคุมตัวคุมตรงตรงนั้นเขาจะเขียนจุดหรือบางคนเขาเรียกสัญญาณสัญญาณหนึ่งสัญญาณสองสัญญาณสามสัญญาณสี่สัญญาณห้านะคะแต่ละที่จะมีอยู่ประมาณห้าสัญญาณ นะคะสัญญาณหรือจุดนะคะต้องจำให้แม่น นะคะ แล้วก็คำที่เกี่ยวข้องอีกคือแนวแนวก็คือแนวที่เราจะนวด นะคะอ่าไม่ไม่ไม่ อะไรนะง่ายๆเอาเริ่มตั้งแต่หัวนะ แนวหัว จะจะกดนวดหัวก็มีสามแนวนี่ ตรงหัวคิ้วเราเนี่ยแนวที่หนึ่งก็ไล่ขึ้นไป ไล่ขึ้นไปไล่มานี้ ลงร่องนี้นี่แนวที่หนึ่ง นะคะเนี่ยหัวคิ้วเนี่ยไล่ลงขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปแนวหนึ่งเนี่ยเวลาจะนวดหัวนะหมวดปวดหัวมือนวดอะไรเกี่ยวกับหัวเนี่ยตรงนี้นะ ทั้งหมดอะแนวที่หัวนะคะอันที่สองก็คือตาที่สาม นะคะตรงกลางหน้าผากเราเนี่ยก็ไล่ขึ้นมาเลยก็จะมาลงตรงร่องตรงกลาง นะคะอันนี้แนวศีรษะนะแนวนะคะแนวที่สามก็คือ ของคิ้ว ฝั่งนี้ก็ไล่ลงมาก็มันจะลงบุ้งตรงนี้นะมันจะมีรูอยู่ใช่ไหมตรงนี้จะมีอยู่สามแนวหนึ่งแนวสองแนวสาม นี่คือแนวศีรษะแล้วก็พอทางนี้ก็ ตรงบนบนเนี่ยมาเนี่ย นะคะตรงบนหูเนี่ยเนี่ยตรงกลางเนี่ยกลางใบหูแล้วก็ไล่มานะคะมาข้างนี้ แค่นี้แน่เอาคร่าวๆโอ้บอกแล้วเรียนมาสี่ร้อยชั่วโมงมาบอกครึ่งชั่วโมงให้เสร็จนะคะเอาน้ำจิ้มไปก่อนนะเดี๋ยวไปอ่านตำราเองทำเองนะคะอันนี้คือศีรษะถ้าเรามีปัญหาก็กดตามแนวนี้ทีนี้การกดเนี่ย การกดมันมีหลายๆวิธี ไม่จำเป็นต้องฟิกตัวดิฉันเองเนี่ยไม่เน้นเรื่องท่า นะคะบางคนเนี่ยโอ้ยหมอคนนี้มีท่าอยู่สองสามท่าเห็นจะเร้าใจตรงไหนเลยดุอีกนะเราบอกว่าตัวเราเนี่ยไม่ได้เน้นเรื่องท่าแต่เป้าหมายของเราคือนวดแล้วให้ลูกค้าหรือคนไข้สบายหาย นี่คือเป้าหมายคุณจะทำอะไรก็ได้ให้เขาหายและดีขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องกรีดนิ้วโอ้โหสวิงสุดเหวี่ยงอะไรไม่จำเป็นนะคะทำอะไรก็ได้แต่เป้าหมายคือให้เขาดีขึ้นแค่นั้นเองนะคะอันนี้คือแนวที่หัวแล้วก็ตรงที่แนวที่ ตรงกลางหน้าผากอีตรงตรงนี้นะตาที่สามตัดตัดตัดกันแนวนี้เนี่ย พยายามเลี่ยงอย่ากด แรง ถ้าคนไหนกระหม่อมไม่เต็มก็รู้แล้วนี่เนาะเห็นไหมเด็กเวลากระหม่อมบุ๋มๆอ่ะนั่นแหละจุดตรงนั้นนะห้ามกด พยายามเว้นตรงนั้นไป นะคะวิธีกดก็ใช้เนี่ยค่ะใช้ตัวเนินนะห้ามใช้จิกนะ ห้ามจิกห้ามหยิกใช้เนินน่ะเนินเนี่ยเนินเนินเนี่ยเนินนิ้วเนี่ยกด นะคะกดนี่คือกดหนึ่งนิ้วหรือว่ากดสองนิ้ว หรือว่ากดอย่างนี้ กดต่อต่อต่อ นะคะกดไล่ต่อกันไปหรือว่าจะใช้ส้นมือหรือฝ่าส้นมือหรือสันมือก็ได้เขาเรียกส้นมือเนาะรู้จักไหมส้นมืออยู่ตรงไหน อ่านี่แหละนี่แหละนะหรือว่าฝ่ามือทั้งฝ่าก็ได้ นะคะกด นะคะการกดนะคะอ่าอันนี้หัวแล้วเนาะหัวหัวมาบ่า บ่าเนี่ยดูดิกระดูก คำนี้กระดูกตรงเนี้ยโปโปที่สุดเนี่ย เห็นไหม คนคนไหนคำกระดูกไม่เจอมั้งโปที่สุดตรงหัวไหล่เนี่ย เออพิจารณาตัวเองนะคำไม่เจอเนี่ยนะคะ แล้วมันจะต่อจากนั้นมันก็จะบุ๋มลงไป เห็นไหมนั่นแหละค่ะแนวนี้แหละแนวบ่า ปวดบ่าเมื่อยบ่ากด ค่ะกดแนวนี้เขาเรียกแนวบ่ามันก็ไล่มาถึงฝั่งนี้ นะคะแล้วจุดคุมก็คือตรงระหว่างคอต่อกันเนี่ยคอกับบ่าตรงกันไอ้ต่อกันตรงนี้ตัวคุมอันนี้บอกหนึ่งจุดก่อนนะคะ อันนี้คือแนวบ่า แนวบ่า นะคะกดตัวนี้ นะคะ หัว บ่านะคะมาแขนแขนแขน แขน เราเรียกว่า แขนแขนในแขนในคือแขนขาวๆนี่นะ แขนนอกคือแขนนี้นะคะ แขนนอกคือดำๆแต่อีกด้านมันอาจจะไม่ต่างกันเนาะบางท่านจะเห็นชัดแขนอ่อนกับแขนแก่นะคะ ทีนี้แนวมือ เอ่อมีอยู่สามแนวเหมือนกัน แนวนิ้วกลาง นิ้วก้อยนิ้วโป้ง